สวัสดีครับวันนี้พบกับเพชรออโต้คาร์เหมือนเดิมนะครับผมมีรถเข้าใหม่พี่หนึ่งคัน มาเดินดูรอบๆเลยสีสันเต็ม เป็นเจ้า Honda HRV ปี 14.15 นะพี่นะ ตัวนี้เป็นตัว E ยังไม่ใช่ซันรูฟนะ เป็นตัว E เนาะตัว E ก็เป็นตัวรองท็อป แอร์อัตโนมัติแล้วนะ เบรกมือไฟฟ้า สีสันดีครับ เต็ม100%ไปดูเลยรอบ สวยๆเลยพี่ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะกุญแจเป็น keyless แล้วนะครับ นี่ได้เบาะหนังสวยๆเลย แต่เบาะยังไม่ได้เอาเก็บงานให้นะ เปิดแสงไม่ เบาะสวยๆเลยพี่ นี่พวงมาลัย paddle shift แล้วนะพี่ๆนะ พวงมาลัยมี paddle shift มาให้เนาะเพิ่มเสียงลดเสียง ปรับ cruise control paddle shift สวยๆเลย ไฟออโต้ นี่ครับสตาร์ทตัว V สตาร์ทก็ค่อนข้าง ดีอะ นี่ เกียร์ออโต้นะพี่นะเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะ แอร์ก็ออโต้เนาะหน้าจอมาจากศูนย์กล้องรอบคันนะพี่นะสวยครับคอนโซลสวยมาก นะพี่นะบอกก็จะมีเหลืองหน่อยนิดหน่อย แต่ก็สวยอยู่ซื้อใช้งานคุ้มแน่นอนเลยพี่จัดไฟแนนซ์ก็ได้เนาะนี่เบาะหลังสามารถปรับเอน เอาออกไปถ่ายทางนู้นนี่เฮีย นี่นะเบาะปรับเอน สามารถปรับแบบนี้ได้เลยนะปรับนอนได้เลยพี่สวยงามมาก ขึ้นก็ขึ้นได้เลยเนาะ นี่เบาะสวยๆเลยพี่ดู เบาะหลังสวยๆเลยเหมือนไม่ได้ใช้เลย ปี15นะพี่แต่สภาพสวยมากแต่ผมว่ามันดีอย่างเครื่องมันได้ 1.8 แล้วไง เดี๋ยวผม ดับรถก่อน ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.8 iVTEC นะเกียร์ CVT เหมือนเดิม ถ้าเทียบกับแจ๊สราคาเดียวกับ Honda Jazz เลยที่ผมขาย คันนี้ ดีกว่า เครื่องแห้งๆเลยพี่ดู แห้งๆเลยเดิมๆเลยพี่มันเป็นอาร์คเดิมๆโรงงานนี่คานหน้านะอันนี้คานหน้า เดิมๆโรงงานเลย เครื่องแห้งๆผมรับประกันให้หมดจัดไฟแนนซ์นะถ้าเป็นเงินสดก็ได้เดี๋ยวคุยกันไปดูฝาท้าย สีสันดี บาง สีสันบางมาก ดูท้ายเดิมๆพี่ๆดูฝา ไม่เคยแกะ อ่างสวยๆเลยไม่มียางอะไรนะ ถอดออก อ่างเดิมๆเลยไหมซีลโรงงานเดิมๆเลย โอเค สวยๆเลยพี่ไปเดี๋ยวผมสรุปราคา สภาพนี้เลย สวย ยางโยโกปี23นะพอใช้ได้ แม็กเป็นแม็กซีวิก RS นะปี10นี่เลย HRV ปี15 279,000 บาทเงินสดไปพี่ ส่วนจัดไฟแนนซ์ก็บวก 43,019ผ่อน 6,000ตลอดสัญญา ทักมาคุยกัน ยังไงฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะ ถ้าสนใจก็ 098 498 2025 เพชรนะครับ วันนี้มีประมาณนี้แหละ ไป ดูอีกทีไฟเหลืองๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย สวยพี่ๆเครื่องเกียร์ช่วงล่างดี สีสันดี ไป ถ้าจัดไฟแนนซ์ผมเก็บให้หมด เก็บหมดเลย เนาะวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละไปดีฝากนานละ